ผมไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีนี้ เพื่อที่จะบอกว่า ผมเก่ง แต่ผมขึ้นมาจะบอกว่า ผม เริ่มจากศูนย์ เหมือนกับทุกท่าน ตอนเริ่ม ผมไม่ได้มีทุกคำตอบ ผมไม่ได้มีความเชื่อมั่นอะไรมากมาย แต่ ผมมีความเชื่อเล็กๆว่าไม่ยอมแพ้สักวัน ต้องเห็นผล ผมเดินทางมาวันนี้ ผมมีทีม มีคนรอบตัว คอยดึง คอยดัน และคอยบอกผมว่ายังไปต่อได้นะ ทุกท่านครับ เริ่มเลยครับ เริ่มจากเล็กๆก็ได้ แต่อย่าหยุดครับ
เราจะเลือกคนที่ใช่ได้ยังไงว่าคนไหนคือ ลูกค้าซื้อกินซื้อใช้หรือคนไหน คือนักธุรกิจ
แน่นอนครับการชวนคนนะครับเราก็จะได้ทั้งคน ที่เก่ง แล้วก็ไม่เก่งแต่ ผมเลือกคนที่มีความพร้อมที่สุดครับที่จะเดินทางไปกับเราที่จะเข้ากับทีมงานเราได้เข้ากับระบบของเราได้แล้วคนที่คิดบวกนะครับก็ ถ้าเรามีความคิดบวกอ่ะเขาก็จะทำผลงานออกมาได้ดีใช่ไหมครับผมในการเลือกคนครับครับผม
ครับผมนะครับก็ ผมก็เจอหลายคน นะครับผมไม่มีผู้นำให้เรากลับมามองที่ตัวเองอ่ะเราเป็นผู้นำหรือยัง นะครับ เอ๊ะไปหาใครใครก็ไม่มามีแต่สมัครแล้วไม่ทำงานซื้อกินซื้อใช้อย่างเดียวหนึ่งนะครับคุณชวนคนน้อยไปหรือเปล่าเพราะว่าการที่คุณชวนคนน้อยไปคุณมีตัวเลือกน้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณชวนคนเยอะ มันก็จะมีตัวเลือกเยอะขึ้น นะครับนี่แหละแล้วที่สำคัญ นะครับเรา นะครับ หาผู้นำไม่ได้ เราต้องเป็นผู้นำเองครับพอเราเป็นผู้นำผู้นำก็จะตามมานะครับอย่างสารวัตรเอนะท่านก็บอกว่า นะครับหาคนที่ใช่ นะครับ เราจะดูแลสมาชิกใหม่ยังไงครับ
ครับสำหรับการดูแลสมาชิกใหม่ของผมนะครับชวนเข้าห้องเรียนนะครับให้เขามาเรียนรู้ ระบบ จากผู้นำทั้งหลายที่อยู่ในห้องเรียนครับแล้วก็มีการรีคูดมีการสนับสนุนมีการส่งเสริม ให้เขาเดินทางไปอย่างมั่นคงแล้วก็มีความถาวรนะครับสำหรับสมาชิกที่ผมรีคูดเข้ามา มีร้านค้า มีไอ้ห้างหุ้นส่วนอะไรเงี้ยครับผมก็
จากภาพลักษณ์ที่สารวัตรเอ เป็นตำรวจ อาชีพเราสุจริตแล้วก็มีรายได้หลายหมื่นอยู่แล้วนะครับ แล้ว ก็คือ ตำรวจนี่เป็นอาชีพหลัก แล้วเราจะเอาอาชีพเสริมเนี่ย ก็คือประกันรถยนต์เนี่ย นะ ไปบอกจากเดิมที่ลูกค้ามองเห็นเรานี่สารวัตรเอคือตำรวจใช่ไหมครับแต่วันนี้จู่ๆเฮ้ย สารวัตรเอมาขายประกัน นะครับสารวัตรเอมีวิธีพูดหรือเปิดใจ ยังไงครับ
ก็อย่างที่ว่านะครับก็ ส่วนมากก็ชวนมาให้มีสวัสดิการคุ้มครองแล้วนอกต่อจากนั้นเราก็แนะนำว่า ตาม step ของเราซื้อพรบซื้อประกันที่ไหนได้ส่วนลดนะถ้ามาซื้อผ่านศรีกรุงโบรกเกอร์หรือถ้าอยากจะ มีรายได้ทำเป็นอาชีพก็สามารถส่ง เข้ามาเรียนรู้เข้าสู่ระบบของเราได้ครับก็ แนะนำทุกคนครับที่ มีความพร้อมและความตั้งใจครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากที่เราโพสต์ทุกวันนะครับเขาเห็นพอเขาเห็นเขาเกิดความเชื่อมั่นใช่ไหมครับคนที่ไปอบรม คนที่ไปสัมมนามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นมีระดับแต่ระดับหัวกะทินะครับที่เรา จะต้องการไปในครูสนะครับผมก็เลยตัดสินใจไปทุกงานครับที่มีการอบรมครับผม
เรา นะครับไม่ได้ออกจากอาชีพ นะครับ ความประจำสม่ำเสมอเนี่ยเขาบอกว่า อะไรครับความขยัน นะครับ ขยันเนี่ยนะคุณขยันไปได้เท่าไหร่บางทีขยันวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือน นะครับพอไม่มีผลตอบรับ นะครับท่านก็ไม่โพสต์ไม่อะไร นะครับแต่ถ้าเราทำ นะครับทำประจำไม่ต้องขยันมากขนาดนั้นครับนะครับทำทุกวัน นะครับมันพิสูจน์ว่า นะครับเรายังอยู่ในอาชีพนี้เรายังยืนหยัดอยู่ในอาชีพนี้นะครับ นี่แหละคือสร้างความมั่นใจ ให้กับลูกค้าให้กับคนที่สมัครนะครับ จากพันตำรวจตรี นะครับเป็นพันตำรวจโทเมื่อวันที่1 พฤศจิกายน 68แล้วก็ได้รับ รางวัล นะครับสุดยอด
นะ ขยายครับ
นักขยายนะครับขอเสียงปรบมือให้สารวัตรอีกครั้งหนึ่งครับนะ